แก้ไขตัวเอง ผู้น้อยก็เช่นเดียวกันทั้งหมดยอมรับถ้าผิดแล้วถูกเตือนก็ยอมรับอันนี้เป็นธรรมชาติ ที่ทำให้อยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุขเป็นสมณะที่งาม หลักพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าปรณาคือบอกให้ตักเตือนถ้าเห็นต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีคิด ไม่ดีในทางใจก็ดีถ้ารู้ก็ให้ตักเตือนท่านว่า ตามหลักบาลีท่านแปลออกอย่างนั้น มันก็เป็นคำงามนั่น โลกเราเหมือนกันแล้วอย่าว่าแต่พระเลยถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเตือนกันไม่รู้เรื่องใครจะไปบอกไปก็จบทางนั้นก็ไปตามเรื่องนั่นเองผลสุดท้ายก็ที่มาของบาป ก็ไปตามยถากรรมผลสุดท้ายตัวเองก็รับเหมาไปเลย ทุกขนาดไหนก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องเพราะไม่ยอมรับความจริง นั่น ถ้าในทางที่ดีก็ยอมรับความจริงด้วยเหตุด้วยผล เหตุผลเป็นที่ตั้งที่มาของของบุญและบาปถ้าตั้งในทางบาปก็มาทางบาปถ้าตั้งในทางบุญก็มาทางกุศล เหตุผลตัวเนี้ย มันยากนะยากใครจะมาแนะนำสั่งสอน คิดออกมาแต่ละ องค์แต่ละองค์นี่ยากมากสมัยปัจจุบันนี้กว่าจะโผล่ กี่เมฆออกมาได้นี่มันมืดกี่ชั้นกี่เวลานี้เป็นชั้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 น เครื่องส่งเสริมมันปิดหมดทุกแง่ทุกประตูเลย ทำให้อ่อนแอความทำให้เห็นแก่ตัวทำให้เห็นแก่ปากแก่ท้อง นี่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย ปิดหมดเลยที่มาของกุศลเลยมืดมิดปิดตาโลกก็ร้อนเนี่ยเป็นควันเลย ฝ่ายนี้ไม่ดีเลย มีแต่มีแต่ทางเสีย คำคำว่าชำระชำระนี่มาพูดกันนะเราพูดมันเหมือนง่ายๆไปชำระดูนี่ ตั้งแต่เข้าวัดกี่ปีกี่เดือนพระบวชสี่สิบห้าสิบพรรษาไม่ได้หน้าในหลังก็มี สุดท้ายตกนรกอเวจีก็มีเพราะที่มา ทางกุศลไม่มี มีแต่ที่มาทางบาปทั้งนั้นที่ทรงไว้ซึ่ง ผ้ากาสาวพัสศีลก็บอกไว้สองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ ไม่เอาไม่ยอมรับ จะต้องฝืนไปทำตามหลักความจริงเอ่อตามหลักอำนาจของกิเลสของตัวเองเสีย ผลสุดท้ายก็จม ครูบาอาจารย์ตักเตือนก็มีแต่ทิฏฐิมานะไปไม่รอด รับไม่ได้เลยของดีรับไม่ได้เลย รับไปคิดไปอ่านไปใคร่ครวญไม่ได้ เสียหลักหมด ไปคิดเถอะเรื่องศาสนาไม่ใช่เรามาคิดคนเดียว ที่พูดออกมานี่พูดให้คิดให้อ่านด้วยกันผิดตรงไหนแง่ไหนมุมไหน นำไปพิสูจน์ได้เลยว่าศาสนธรรมนี่ธรรมที่ออกมาสะอาดร้อยทั้งร้อยไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นมัชฌิมาก็งามถ้า ถ้าเบื้องต้นก็งามคือศีล เบื้องท่ามกลางก็งามคือสมาธิถ้าเบื้องปลายก็งามคือปัญญา กล่าวแล้วอันเดียวนั่นแหละว่าไป งามหมด ท่านจึงว่าผิดศีลห้าตัวเดียวเท่านั้นเองโรคภัยไข้เจ็บหายหมดที่มาของบาปหมดเวรห้ากรรมห้า แต่มันผิดยากมันไม่อยากทำเพราะอำนาจกิเลสมัน มันหลอกลวงมันมีอะไรของมันน่ะของธรรมชาตินั้นน่ะ ลึกลับลึกลับอยู่นั่นแหละ เอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นอยู่นั่น กว่าจะจับตัวมันได้ท่านบอกอย่าเชื่อ ความคิดของตัวเองเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะเราเป็นคนตาบอดคนตาบอดจูงคนตาบอดก็ไปไหนไม่กี่น้ำ ก็โดน ขวากโดนหนามแล้วแต่จะไปเดินไปทางไหน โดนไป ตามต้นไม้ต้นอะไรก็แล้วแต่เพราะคนตาบอด พระพุทธเจ้าท่านตาดีท่านออกบอกไว้หมดหนทางเดินนี้อย่าไปทางนี้นะ นี้อย่าไปทางนี้นะเช่นว่าเอออย่าขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจแล้วทรัพย์ไม่มีนะจนมุมนะนี่ท่านบอกเราก็ขี้เกียจเนี่ยกลับกัน ไม่ยอมรับแล้วบ่นเวลาบ่นอยากจะได้ความร่ำรวย อยากจะได้ทรัพย์สมบัติแต่ไม่มองดูตัวเองว่าคือความขี้เกียจมักง่าย มีมันสวนกันมันสวนกันมันสวนกัน โอ้พระพุทธเจ้าท่านตึกเรามาคิดดูนะอรหังสัมมาสัมพุทโธพากันไหว้ก็ไหว้อยู่ ผู้ไกลกิเลสเป็นผู้รู้ผู้ไกลกิเลสจริงๆ เบิกบานจริงๆ บทไหนบทไหนที่สวดออกไปล้วนแล้วแต่เป็นธรรมเป็นธรรมทั้งนั้นทั้งนั้นเช่นชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีเนี่ย ดีอะไรล่ะก็ดีกายล่ะกายก็ไม่ลักไม่ฉกก็ไม่ปล้นไม่จี้เนี่ยไม่ประพฤติผิดในกามแน่ถ้าเป็นโลกแน่ ดีอย่างนี้ดีวาจาก็ไม่โกหกหลอกลวงไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมคิดพูดออกมาเนี่ย ดีใจก็คิดแต่ฝ่ายกุศลอย่างเดียวที่มาเป็นกุศลหมดไม่คิดอิจฉาบังเบียดเอาเปรียบเอารัดผู้หนึ่งผู้ใดล้วนแล้วแต่บุญล้วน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 ความทุกข์มาจากที่ไหน จุดมันไม่มีมันไม่ไม่มีสนวนของไฟ นะครับไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าไว้ พระพุทธเจ้าท้าทายให้ไปพิสูจน์นี่ ไม่ใช่ว่าธรรมนี้มีอยู่กับเราตถาคตคนเดียว เออท่านว่าปัจจตังรู้ วิญญูชนผู้ปฏิบัติจะพึงรู้ รู้ทุกอย่างถ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าตั้งแต่ศีลขึ้นไปสมาธิขึ้นไปปัญญาขึ้นไปตามภูมิของ ผู้ปฏิบัติวาสนากว้างก็รู้กว้างมากที่สุดวาสนาแคบก็รู้แคบแต่รู้แล้วหายสงสัยนี่ ไม่รู้แบบตะเขาตะคุบเงาตัวเองรู้แล้วหายสงสัย พระพุทธเจ้ารู้แล้วหายสงสัยบรรดาสาวกปฏิบัติรู้แล้วหายสงสัย เราไม่หายสงสัยเพราะสิ่งมันปิดบังไม่อยู่ อำนาจของกิเลส มันปิดมันบังมันมืดมิดปิดตาท่านว่าอวิชชา อวิชชาก็คืออะไรความโลภความโกรธความหลงอะทั้งนั้นแหละ ปิดไปหมดเลยโลภขึ้นมาก็ปิดโกรธขึ้นมาก็ปิดนั่นราคะขึ้นมาปิด โทสะขึ้นมาปิด ปิดหมดมองไม่เห็นศีลเห็นธรรมเลย ไฟเผาปิดตรงไหนจุดตัวเองให้ร้อนตรงนั้นปิดตรงไหนจุดตัวเองให้ร้อนตรงนั้น ราคะกินาโทสกินา ท่านพูด เป็นไฟเป็นไฟทั้งหมดกองไหนกองไหนปิดตรงไหนเป็นไฟตรงนั้นปิดตรงไหนคงเป็นไฟตรงนั้น แต่เราไม่รู้จักว่าอะไร จึงบินเข้าแต่ไฟ ผลสุดท้ายก็เผาตัวเอง ได้ร้องห่มร้องไห้กันทั้งทั่วโลกสงสารไม่ว่าประเทศไหนแดนใดเป็นไปหมดตลอดสัตว์สงสาร ถ้าเขามีหัวใจถ้าเขาร้องไห้เป็นกระรอกกระแตเขาจากพัดพรากจากกันเขาก็มีหัวใจเหมือนกัน แต่เขาลูกร้องเป็นภาษาไม่ได้เท่านั้นเองสงวนเหมือนกันหัวใจมีเหมือนกันดิ้น เหมือนกัน เป็นหมด มนุษย์ก็พูดกันได้ร้องไห้กันได้พิล่ำพิไลท่านว่าโสกปริเทวทุกขโทแน่ ท่านก็พูดไปหมดนี่นะ ความโศกเศร้าโศกาแน่ ปริเทวนคิดพิไลพิลักษ์มา ลำพึงลำพัน อาอาวีอาวรณ์นะ มีแต่สมุทัยผิด สมุทัยแดนให้ทุกข์เกิดคิดขึ้นมาก็มีแต่พิษทุกข์ออกเข้ามา ทับเข้าไปเพื่อทับเข้าไปทับเข้าไปหนักเข้าไม่มีทางไปก็ผูกคอตาย ผลสุดท้ายก็อยากตายเร็วๆตายไปไหนทั้งที่ยังไม่ตายก็ทุกข์อยู่แล้ว ผลสุดท้ายก็นั่นแหละที่มาของบาป หมดพระพุทธเจ้าท่านสอนเป็นนิยานิกธรรมจริงๆ แต่พวกเรากุศสุดท้ายภายหลังฟังกันฟังเถอะนี่ไม่อาตมาก็ไม่ใช่นักเทศ แต่เราพูดชี้แจงให้พวกเราได้คิดได้อ่านเพื่อแก้ไขต่างคนต่างแก้ไขตัวเอง เดินเถอะเดินตามพระพุทธเจ้าเถอะไม่มีใครในโลกนี้หรือโลกไหนๆจะเกินพระพุทธเจ้าในการแนะนำสั่งสอนในการเมตตาสงสารในการมหาการุณิโก ความกรุณามหากรุณา ไม่มีใครพระองค์พระองค์พูดออกไปแล้วไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมไม่มุ่งอะไรจากบรรดาสัตว์ที่สอน พอความเป็นมาพระองค์รู้เต็มเป้าความลำบากลำบนสร้างบารมีเสียสงไขยแสนกำไรมหากัปเกิดเป็นสัตว์ตัวไหนตัวไหนรู้หมด และความเป็นมาอย่างไรรู้หมดด้วยรู้ด้วยพยานไม่ใช่ได้รู้แบบแง่ความคิดอยากเห็นพญานาค อันนี้มันคิดแบบโง่ๆมันจะไปเห็นได้ยังไง อันนั้นรู้ด้วยพยานจิตต้องดับเจตสิก ที่คิดอยู่ลิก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 ปรุงอยู่ลิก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 ดับตัวนี้ลงไป ถ้าดับตัวนี้ไม่ได้จะไปคิดให้มันเสียหัว ธรรมะสมาธิ ท่านให้ดับตัวนี้กลัวจะฝึกสมาธิกลัวจะได้ตัวนี้น่ะถามดูที่ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ลงภาคปฏิบัตินะ อย่างท่านจันดีนี่สามปีหลวงปู่ขาวสิบหกปี จิตจึงสงบ อันนี้เราทำหน้าที่หนึ่งมันก็ไม่ได้นี่นะอยู่กับพุทโธ มัดมันไม่ได้เลยนะมันเล่นเอาจ้ะ มันไม่ได้เรื่อง โอ้ไม่ใช่เล่นนะ นี่อายุ บวชมาวันนั้นก็พูดให้พวกนั้นฟังอยู่สี่สิบเอ็ดพรรษาเพิ่งผ่านออกไปนี่ พอรู้เรื่องสาภาวะไม่ใช่เขาล่ำเขาลือก็ลือไปเถอะ พอพูดให้ฟังได้ แต่ก่อนมันไม่รู้อะไรแหละสิบพรรษายังไม่ใจมันเป็นพระทั้งหน่อย แต่อาศัยความเชื่ออยากได้บุญโกดก็ทนไปอดทนไปอดทนไปมันก็ใหญ่ก็โตขึ้นมา บุญก็เป็นก้อนขึ้นมาความคิดเรื่องแง่ดีก็คิดได้ขึ้นได้ขึ้น พอแง่ดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็มองในแง่ที่ไม่ดีได้ชัดตามไปเลย ทีนี้เอาออกมาพูดได้เลยสิด้วยความจริงใจด้วยพูดด้วยความองอาจกล้าหาญด้วยอยากจะว่าท้าทายก็เชิญไปพิจารณาเถอะว่างั้น ท้าทายเลยมรรคผลนิพพานนี่แน่นอนบาปแน่นอน ความชั่วช้าละมกแน่นอนนรกแน่นอนสวรรค์แน่นอนพรหมโลกแน่นอนนิพพานแน่นอน กล้า ไม่ใช่กล้าแบบที่พูดแต่ปากตัวเองก็ไม่มีความสงสัย มันไม่มีความสงสัย ไฟก็เป็นไฟเนี่ยจับได้ไหนมันก็ไหม้ มันเป็นอย่างนั้น นี่มันมันมันออกพรรษาแล้วเนี่ย พวกเราก็ ออกพรรษาก็อย่าพากันไปออก นับวันนับเดือนออกไปตามฤดูเฉยๆอย่าไปออกจากความดี ความดีงามนี่อยู่ที่บ้านก็ต้องทำมัน ทำแล้วมันเย็นตาน่ะ นะมันก็เย็นใจด้วย คิดทางใจก็เย็น อยู่ที่บ้านก็พากันสร้างสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์แก่ครอบครัวตัวเองสิ เราเป็นฆราวาสแค่นั้นมันก็เหลือกิน สั่งที่เป็นสาระประโยชน์อย่าสั่งที่อย่าสร้างสิ่งที่เป็นโทษใส่ครอบครัวสิ อย่าสร้างใส่สิ่งที่เป็นโทษใส่กันสิ อย่าไปดูถูกเหยียดหยามชาติตระกูลกันสิ อย่าไปดูแคลนคนยากคนจนสิ เออคนจนก็จนเต็มที่แล้วเขาก็จนเต็มที่ของเขาแล้วก็สุดวิสัยของเขาที่พูดนี้พูดไปตามหลัก ศาสดาที่สอน ไม่ได้สอนให้ไปดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกันว่าไปตามความจริงจนมันก็จนสุดที่จะจนแล้วเพราะสติปัญญามันไม่มีมันปิดหมดเพราะที่มาบุญไม่มี จึงอยากจะให้ลูกๆหลานๆทุกๆคนสร้างบุญเนี่ย ด้วยความขยันหมั่นเพียรต้องสู้อดสู้ทนชาตินี้ทุกขนาดนี้แล้วไม่แก้ตัวเอง เราไม่แก้ตัวเองใครจะมาแก้ให้เรา เกิดมาอีกวันนี้วันหน้าใครไปแก้เราพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงสั่งสอนครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนหากเราไม่ทำใครจะทำให้เรา มันแก้ไม่ได้เหมือนทานอาหารเราไม่ทานแล้วคนอื่นจะทานแทนเราได้ไหมเช่นนั้นว่าอร่อยท่านก็อธิบายให้ฟังอันนี้อร่อยอันนั้นอร่อยแต่เราไม่มารับมันเจ็บมารับประทานมันจะรู้จักว่าอะไรเป็นอะไร ทางศาสนาก็เหมือนกันทานเป็นยังไง การเฉลี่ยเสียสละความขี้เหนียวความเห็นแก่ปากแก่ท้องความเห็นแก่ตัว อืมอ่าเสียสละลงไปสิ แล้วมันจะได้เห็น ความเสียสละก็เสียสละอำนาจของกิเลสและผูกมัดไว้ ของอันนี้มันปัจจัยชั่วกาลเวลาเงินทองกองสมบัติเข้าของทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านให้สงวนไว้ท่านก็มีกฎมีเกณฑ์อย่าไปลักไปฉกอย่าไปโลภของกันซึ่งกันและกันอันนี้เป็นธรรมชาติความจริงที่ทรงไว้ให้มนุษย์เสมอภาคกันอยู่แล้ว เข็มเล่มเดียวเท่านั้นเราไปลักดูสิไปเจ็บของเขาเขารู้ว่าลักเท่านั้นเขาก็โกรธพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้พอดีพอดีแล้วมันจะไปล่าสมัยที่ตรงไหนจะทำให้โลกมนุษย์จนมุมที่ตรงไหนนอกจากสร้างมนุษย์ให้ สม่ำเสมอให้ดีงามต่อกันเท่านั้น ธรรมนี้จึงว่าทำเลิศทำประเสริฐจริงๆ ทำสร้างคนให้เป็นคนดีจริงๆทำสร้างคนให้เป็นคนงาม ทำสร้างคนให้คนเป็นสมหวังทำสร้างคนให้คนเป็นที่อบอุ่นในตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านแยกออกมาท่านพูดออกมาท่านตรัสรู้นี่โธ กว่าจะตรัสรู้สลบ แต่ว่าภาษาเราก็ตายคืน สลบสามหนเราทำกี่ครั้งกี่หนมันไม่มีท่าอะไร ไม่ใช่เล่นๆ กลับไปบ้านแค่ไหว้พระมันก็ขี้เกียจ ให้มันได้บุญไม่มีเงินก็ไหว้พระเอาไหว้ก็ไหว้จริงๆแค่นั้นก็ขี้เกียจ พอโกรธขึ้นมาวิ่งตามอารมณ์เวลาเขาโกรธให้ตัวเองก็ดูคิดหน้าคิดหลังเสียเขาโกรธให้เราเราก็ไม่พอใจ เขาก็มีหัวใจเหมือนกันเราไปโกรธให้เขาเขาจะพอใจเมื่อไหร่ไฟกับไฟจี้กันก็ตีกันเห็นไหมโลก โกรธต่อโกรธเข้าการหากันก็เป็นไฟมาลัยเลย ไฟมาลัยกัน มันก็บอกไว้ดีไว้ดีจริงๆ แหมมันอดยากเหลือเกินนะ นี่มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนพากันอย่าประมาท มันคืนก็ผ่านไปชีวิตเราก็แก่เข้าไปทุกวันทุกวันคนหนุ่มก็กลายเป็นคนแก่คนแก่ก็แก่ไปเรื่อยๆ สักเดี๋ยวก็ลุกไม่ได้ ทานอันนั้นก็ไม่มันไม่มีรสไม่มีชาติมันหมดเหมือนต้นไม้มันแก่มันไม่รับปุ๋ย ธาตุขันธ์อันนี้ไม่ใช่ของเราเป็นแต่มาอาศัยชั่วกาลเวลาแล้วทำไมจึงหึกเหลือเกินและจึงลืมตัวเหลือเกินเพลินก็เพลินจน เพลินจนลืมเนื้อลืมตัวจนไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไร พระพุทธเจ้าท่านสอนก็ไม่สนใจผลสุดท้ายเราอาภัพเกิดมาอีกก็อาภัพนี้เป็นมนุษย์จากนี้เราเป็นสัตว์ ถ้าใจเราละมันต่ำมันจะเป็นเป็นให้ได้ร้อยทั้งร้อยล่ะ ที่มามันต่ำ มันจะไปสูงได้ยังไง ที่มามันสูงมันก็ไปสูงเป็นกุศลสิ สมหวังเนี่ย เป็นมนุษย์ก็สมหวังและจากนั้นก็สวรรค์นี่ที่มาของบุญเป็นธรรมชาติอย่างนั้น ผลก็คือ ชอบใจหรือพอใจ รักใคร่แล้วก็ ไม่ทำให้ รังเกียจหรือไม่ทำให้เบื่อหน่ายไม่ทำให้เอื่อม ไม่ทำให้ท้อนะ มีแต่เรื่องบุญทั้งนั้น ถ้าเรื่องบาปท้อ สามีภรรยาฟัดกันไม่ดีก็ท้อใจที่จะดำเนินปกครองชีวิต นี่ที่มาทั้งนั้น โกรธให้กันก็มีแต่เรื่องฟืนเรื่องไฟทั้งนั้นที่จะเล่นงานกัน ที่มาทั้งนั้น มันไม่สมหวังเมื่อตีกันแล้วสมหวังอะไร ไม่มีเอาโกรธให้หม้อก็ไปเตะหม้อ พอไม่ทะเลาะกันแทนที่จะไปไปต่อยกันก็ไปเตะหม้อพอโมโหหม้อก็แตกไม่ได้อะไรผลสุดท้ายที่มาของบาปมีแต่ไม่ดี มีแต่อปมงคลทั้งหมดนี่ โอ้เจ้าคุณท่านเจ้าคุณนักปราชญ์เจ้าคุณนุมบารีเราได้ไปอ่านเราก็เลยเอามาแยกแยะให้พวกเราฟังที่มาของบาปมันไม่ดีจริงๆอกุศลาอกุศลา อกุศลจะพากันฟังกุศลธรรมะอกุศลธรรมะฟังที่นี่ อกุศลเป็นที่มาทางบาปไม่ดีไม่สมหวัง เป็นธรรมชาติของอันนี้ประเภทนี้ไม่สมหวังเลย ไม่ดี มันจึงบอกไว้บอกไว้ สอนสอน กันมานี่แค่ ทุกศีลว่างั้น สอนอันเดียวนี่แหละไม่ต้องไปสอนหลายอย่างแต่ข้าวก็ยังกินวันหนึ่งก็กินข้าวทุกวันทุกวันไม่เห็นเบื่อข้าวนอกจากธาตุขันธ์มันไม่รับเท่านั้น ธาตุขันธ์มันดีๆยิ่งคนหนุ่มก็กินข้าวทุกวันกินน้ำทุกอย่างกินอันเดียวเนี่ย ทำก็ต้องกินอันเดียวกินเข้าไปมันก็มีรสชาติแต่ทาง ธาตุขันธ์คือข้าวน้ำกินเข้าไปวันแก่ไปแก่ไปอันนี้กินเข้าไปเท่าไหร่ไม่มีวันแก่ มีแต่วันเจริญรุ่งเรืองมีแต่วันเจริญขึ้นเจริญขึ้น มีแต่ความสมหวัง ภาคภูมิใจขึ้นไปค่อยขึ้นไปไม่มีเอี่ยมไม่มีเอ่อไม่มีเอื่อมไม่มีท้อ มีแต่ความสุขท่านว่าสีเลนะพูดเรื่องศีลสีเลนะสุขติงยันตินานนำสุขมาให้สีเลนะโภคสัมปทา โภคสมบัติเข้ามาพอศีลอำนาจของศีลรักษาสมบัติก็เป็นที่สมบัติไม่มีพิษมีภัยอะไรเลย สีเลนะนิพพุติงยันติพอแล้วสิ่ง อิ่มพอแล้วโภคสมบัติพูดง่ายๆก็คือวัตถุกาม อิ่มสมบัติอันนี้แล้ว ก้าวสู่นิพพุติงยันตินานเข้าถึงพระนิพพาน ท่านสอนไม่ให้จน พระพุทธเจ้านี่สอนไม่ให้จนสอนให้ร่ำให้รวยหมดทุกอย่างสอนให้ร่างกายนี่สุขภาพแข็งแรง ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บจากนั้นแล้วสอนให้มีสติปัญญาจากนั้นแล้วสอนให้มีสมบัติพัสถานสมบูรณ์หมด แก้วเงินทองกองสมบัติที่โลกเขามีขนาดไหนเรามีได้ทั้งหมด นั่นสอนหมดเลยไม่ได้สอนให้จนสักหน่อย ไม่มีมุมไหนที่จะสอนให้จน สอนให้เจ็บสอนให้รู้จักรักษาเพราะเราเกิดมาจะต้องเหม็นร่างกายเรายังรักษาแม้แต่ผมเราก็ยังรักษาเสื้อผ้าเราก็รักษา แล้วกายวาจารักษามันดียังไงมันไม่ดี พากันคิดกันอ่านพากันสังวรระวังกายวาจาตัวเอง ก่อนจะพูดก็ให้มีสติวะ อันนี้จะพูดนะ คิดอ่านมันหักพาอย่าโกหกมันหักเป็นมันเลวมากอันนั้น ไม่ดี นี่ที่มาของโลกเวลานี้เป็นฝ่าย นำทุกข์มาเผาลนบรรดาสัตว์โลกมากที่สุดเวลานี้ สิ่งแวดล้อมไม่ดี โลกจึง บีบมากพูดอย่างนั้นเวลานี้กระทบกระเทือนมากเหี้ยมมากพูดอย่างนั้น เครียดอารมณ์มากพูดอย่างนั้น ส่วนมากไม่ใช่พูดเหมาทั้งหมด คนที่มีไม่เครียดอารมณ์มีส่วนน้อย มีน้อยทีเดียว ดังนั้น มากต่อมากไม่พ้นที่จะพัง ไฟ เผาวิจุนไปเลย ท่านจึงไม่ ไม่พอใจในการที่ทำบาป พูดคำเดียวก็ มีอะไรอกตังลุกตังเชยโยพระพุทธเจ้าพูดคำเดียวเท่านี้พอหลักบาลี การทำความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าคือทำแล้วไม่ดีเลยนั่น บอกชัดเจนเลย รู้จักจิตบริสุทธิ์นะไม่ใช่รู้แง่ความคิดนะอันนี้นะเอากี่กับกี่กันเอาพิสูจน์เถอะ ไม่ดีเลย ฝ่ายนี้มีแต่ให้ผลเป็นทุกข์ไม่สมหวัง มีแต่สยะแสยงทั้งนั้นเลยไม่ดี อ่ะพาทำวัดเหรอที่นี่